มาทำอะไรกันครับ ลูกสาวครับ อ๋อลูกสาว ลูกสาวบ้านนี้สวยรวยด้วยนะ <laughs> พ่อแม่เขาก็ดีด้วย
โอเคนะครับก็ตอนนี้ทีมงานฝ่ายเจ้าสาวนะครับก็ขอเจรจานะครับ เพื่อที่จะขอผ่านเข้าไปนะครับ ไปยังในพิธีมงคลสมรสนะครับอ่าตอนนี้เถ้าแก่ว่ายังไงครับ จะอนุญาตไหมครับ
โอ้ โอ้ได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 ้นะเต็มเลยเต็มทางเลยนะ
ครับ
อ่าได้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 
ตอนนี้เถ้าแก่นะครับก็อนุญาตแล้วนะครับสำหรับทีมงานขันหมากเอกนะครับ ก็ขอให้ผ่านเข้าประตูนะครับครั้งแรกของเราได้เลยนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ
ขอเชิญครับ
ขอแห่ขันหมากเลยครับ
อ่าครับเรามาเจอนะครับด่านแรกนะครับของเรานะครับ น่ารักมากเลย
เช็ควันเช็คหนึ่งสองสาม เช็คเช็คหนึ่งสอง
อ่าโอเคนะครับเจ้าบ่าวนะครับผ่านด่านแรกได้แล้วนะครับนะครับ น้องอ้อของเรานะครับก็เจรจาต่อรองนะครับด่านแรกของเรานะด่านสิวๆนะฮะบอกได้เลยนะครับ ก็จะมีความเข้มข้น เรื่อยๆนะครับ โอ้โห เอาครับด่านสองครับ ว่าไงนะครับ
One.
ไม่ได้ยินเสียงขอเสียงหน่อย โอเคขอเสียงปรบมือหน่อยครับด่านที่สองผ่านไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะถามเจ้าบ่าวค่ะว่า
ไกลเกิน
เจอเจ้าสาวครั้งแรกที่ไหน
รู้จักกันตั้งแต่ตอนเรียนนะครับ
โอเคค่ะ พอไหมทองเดียวพอไหม ทองเดียวพอไหม ทองเดียวพอไหม ไม่พอใช่ไหม
อ้าวด่านที่สามเปิดแล้วขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว
เอาขอไม้ตัวนี้ดีกว่านะครับอ่าโฆษกอยู่ไหนครับ นะครับขอตัวนี้ดีกว่านะครับ
ครับประตูเปิดอีกแล้วนะครับขอเสียงปรบมือหน่อยเลย
ขอเสียงไปรุ่นหน่อยแล้ว
ขอขอดูสเต็ปเจ้าบ่าวหน่อยนะฮะดูเอวหน่อยว่าเอวดีไหมนะ เอาประตูประตูขอดูตัวอย่างหน่อยครับนะครับประตูที่ประตูที่ห้าแล้วนะครับเปิดแล้วนะครับนะฮะก็เจ้าบ่าวก็นะครับ เจรจาต่อรองมานะครับเรารู้สึกว่าประตูที่เหลืออยู่นี่มีความเข้มข้นมาก หนาแน่นนะฮะ เอาไปนะครับตอนนี้ไม่มีประตูนะครับก็จะถึง เข้าบ้านเจ้าสาวแล้วก็จะเข้าสู่พิธีนะครับลำดับต่อไปนะครับตอนนี้กล้วยกับอ้อยนะครับกล้วยกับอ้อยมารออยู่ที่หน้าบ้านเจ้าสาวแล้วจะยังไงดีครับเอ๊ะเราจะเข้าไปดีไหมนะ ยังไม่เข้านะกล้วยอ้อยนะครับยังไม่มีน้ำต้นไม้เลย ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับว่ายังไงทีมงานเจ้าสาวครับเอาแล้วครับมา
ด่านเยอะมาก
โอ้โห
นะครับอ้อนวอนเลยอ้อนวอนเลย
กว่าจะถึงตัวเจ้าสาวด่านเยอะมาก
กล้วยอ้อยนะครับ ไม่พอหรือเปล่าครับพอไหมพอไหม พอไหม ทีมงานเจ้าบ่าวไม่พอ
เพิ่มอีกเพิ่มอีก
กล้วยอ้อยไม่ขยับครับตอนนี้ทำยังไง ไม่ไม่ได้นะครับไม่ได้แล้วนะครับ ไม่พอนะครับ ตอนนี้ขอรบกวน
ขอไม่
นะครับของเรานะครับ ตอนนี้ทีมงานของเจ้าบ่าวนะครับ ทั้งญาติทั้งหมดนะครับ แล้วก็ขบวนขันหมากก็ได้เข้ามาอย่างในหอประชุมนะครับมูลนิธิสัจจะนะครับ พุทธธรรมแห่งประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับขอเชิญทีมงานนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ประจำที่โต๊ะได้เลยนะครับ สดสวยนะครับเต็มไปด้วยอบอวลไปด้วยความรักนะครับมวลดอกไม้นะครับ ก็ แสดงให้เห็นนะครับถึงความตั้งใจนะครับของคณะเจ้าภาพนะครับที่จัดขึ้นมา ในพิธีลำดับต่อไปนะครับ ท่านใดที่ เรา นัดแนะนะครับสำหรับการรับไหว้นะครับสามารถมานั่งประจำได้ที่เก้าอี้ด้านหน้าได้เลยนะครับเพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลานะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับขันหมาก ขบวนขันหมากเองนะครับก็ประจำบนเวทีเรียบร้อยแล้วนะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายนะครับขึ้นบนเวทีด้วยนะครับ เราก็จะเริ่มพิธีลำดับพิธีต่อไปเลยนะครับก็คือพิธีสู่ขอนะครับ ก็มาสู่ขอเจ้าสาวคนสวยของเราในวันนี้ขอเรียนเชิญพี่แอนบนเวทีด้วยนะครับ ครับเราก็จะเข้าสู่ เท่าแก่นั่งตรงกลางนะครับ คุณพ่อคุณแม่นั่งริมเลยนะครับนะก็ เท่าแก่ฝ่าย เจ้าสาวนะครับพี่แอนนั่งนั่งนั่งฝั่งนี้นะครับ ครับ โอเคครับนะเมื่อทุกท่านพร้อมแล้วนะครับสำหรับบนเวทีที่ทุกท่านเห็นนี้นะครับผมก็จะขอแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ กันนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็นะฮะท่ามกลาง